สวัสดียามเช้านะครับกับ บ่าวเดชนะฮะ วันนี้ช่วงเช้า ยาเบ็ดยามเช้านะครับก็ประมาณนี้นะครับช่วงเช้า กับเมื่อคืนคนละส่วนกันนะครับ ช่วงเช้าก็จะเป็น ปลาที่ได้นะครับ ถือว่าเยอะนะฮะเยอะอยู่นะครับประมาณเกือบ สองโลเกือบสามโล ได้ มีทั้งปลาดุกปลาช่อนนะครับ บรรยากาศก็ทุ่งนานะครับทุ่งนา พี่ชายนะครับ มานอนทุ่งไร่ทุ่งนานะครับอุปกรณ์คันเบ็ด ตอนนี้ก็ลอยผัก ขะแยง กลับไปปลูก วันนี้พา แม่บ้านพาน้องมาอยู่มาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับกำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้มาอยู่คนนี้ มาใส่เบ็ดนะครับ หา ใส่เบ็ดมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับตอนเย็น มาหาปลานะครับ ตามท้องไร่ท้องนานะครับได้ เมื่อคืนก็ ทำกินก็มีทั้งปิ้งปลาเข็งกับ ตำบักหุ่ง กับแจ่วปลาดุกนะครับแต่อันนี้ช่วงเช้านะครับ ได้เยอะอยู่นะครับ ผลงานนะครับวันนี้เป็นที่น่าพอใจนะครับ รอบหน้าเจอกันใหม่ครับ เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ